Roborock S แปด Pro Ultra หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะที่สุดของการทำความสะอาดบ้าน สบายและก็ประหยัดเวลามากด้วยครับ Roborock S แปด Series มีทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ ซึ่งตัวที่เราเอามารีวิวเนี่ยเป็นตัวท็อปเลยนะ ก็คือตัว Pro Ultra สิ่งที่ทำให้หุ่นยนต์ตัวนี้สมบูรณ์แบบนะครับ ก็คือแท่นชาร์จที่เรียกว่า LockDock Ultra นะครับ LockDock Ultra เนี่ยจะทำหน้าที่เติมน้ำซักผ้าถู ดูดเก็บฝุ่น เป่าลมร้อน แล้วก็ชำระล้างตัวเองอัตโนมัติด้วย ที่จริงเนี่ย Roborock เนี่ยเขาใส่เทคโนโลยีมาเยอะมากๆนะ แต่ว่าผมจะเล่าเฉพาะส่วนที่มันล้ำๆใหม่ๆ แล้วก็เรารู้สึกหรือว่าสัมผัสมันได้แล้วกันนะ แปรงคู่อันนี้มีชื่อว่า Dual Roller Riser นะครับ ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของทาง Roborock นะครับเขาช่วยลดการพันกันของเส้นผม และถ้าเกิดเขาตรวจจับเจอน้ำนะครับ หรือว่าพื้นที่ที่มันแฉะเนี่ยเขาก็สามารถยกตัวชุดแปรงขึ้นได้ เพื่อหลบหลีกส่วนที่เป็นน้ำหรือว่าพื้นแฉะนะครับ ส่วนเรื่องของแรงดูดก็อยู่ที่ หกพัน ปาสคาลนะครับ ถ้านึกไม่ออกอธิบายง่ายๆนะครับ มันก็สามารถทำความสะอาดพื้นปกติ แล้วก็ทำความสะอาดพื้นตัวที่เป็นพรมได้ด้วยนะครับ อยากให้ดูเพิ่มเติมครับ ตรงนี้คือเป็นชุดผ้าถูนะ เขามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Vibralize สองจุดศูนย์ ซึ่งเป็นการจำลองการขัดการถูของมนุษย์อะพูดง่ายๆ มันไม่ใช่แค่การลากผ้าเปียกๆผ่านพื้นนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นการจำลองแล้วก็มีการขัดถูที่มีแรงสั่นสะเทือนถึง สามพัน ครั้งต่อนาที ซึ่งการสั่นการขัดการถูเนี่ยมันทำให้พวกคราบต่างๆเนี่ยออกมากขึ้น ทำให้พื้นสะอาดมากขึ้นด้วยนะ เมื่อกี้เป็นเทคโนโลยีด้านการทำความสะอาดใช่ไหมครับ ต่อไปเป็นเทคโนโลยีด้านการนำทางบ้าง ซึ่งเขามีสิ่งที่เรียกว่า Reactive ทรี ดี อ่า เขียนไว้ตรงนี้เลยนะครับ Reactive ทรี ดี เป็นการวิเคราะห์วัตถุต่างๆที่อยู่ในห้องนะครับ ทำให้เขามองเห็นภาพเป็น สาม มิติ เขาได้รู้จักมากขึ้นว่าอันนี้คืออะไรและควรทำความสะอาดยังไงนะครับ ตัวระบบนี้เนี่ยจะทำงานร่วมกับ Presence LiDAR นะครับ ซึ่ง Presence LiDAR เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ใช้กับยานยนต์ไร้คนขับ ฉะนั้นการนำทางหรือว่าการวิเคราะห์วัตถุของตัวหุ่นยนต์รุ่นนี้เนี่ยถือว่าทำได้ล้ำมากๆ และหุ่นตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำแผนที่ได้เร็วมากนะ ก็คือใช้เวลาแค่ แปด นาทีเนี่ยสามารถสแกนพื้นที่ได้สูงสุด หนึ่งร้อย ตารางเมตรเลย แท่นชาร์จตัว LockDock Ultra เนี่ยหลักๆเลยเขามีหน้าที่เหมือนเป็นผู้ดูแลหุ่นยนต์ให้เราอีกทีหนึ่งนะ ถ้าดูข้างบนนะครับจะเห็นว่าเขามีถังอยู่สามถัง อ่ะเดี๋ยวดึงให้ดู อันนี้คือถังน้ำเสียนะ ถัดมาคือถังน้ำสะอาด และสุดท้ายเป็นถังเก็บฝุ่นผง จริงๆแล้วเขาบอกว่าตัวถุงเนี่ยสามารถเก็บฝุ่นสำหรับการใช้งานได้สูงสุดถึง เจ็ด สัปดาห์เลยนะ อีกอันนึงที่ผมมองว่าสำคัญมากเลยนะครับ ก็คือตัวแท่นชาร์จเนี่ยเขาสามารถเป่าลมร้อนได้ การเป่าลมร้อนเนี่ยจะทำให้ตัวผ้าถูในตัวหุ่นยนต์แห้ง แล้วก็ทำให้ตัวเครื่องตัวแท่นชาร์จเนี่ยแห้งด้วย ซึ่งการเป่าแห้งเนี่ยมันทำให้ผ้าถูไม่มีกลิ่นอับนะครับ แล้วก็จะลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะพูดง่ายๆ และต้องบอกว่านอกจากมันจะทำความสะอาดให้กับตัวหุ่นยนต์แล้วนะครับ ตัว LockDock Ultra เนี่ยยังทำความสะอาดตัวเองได้ด้วยนะ จะเป็นการยืดอายุการใช้งานทำให้สามารถใช้งานตัวแท่นชาร์จเนี่ยได้นานขึ้นนั่นเอง ทีนี้ผมอยากให้ดูที่ตัวแอปนะครับ ถ้าสังเกตจะเห็นว่าตัว แต่ละห้องเนี่ยมันมีสีต่างกัน เพราะว่าเขาสามารถสแกนแล้วก็แบ่งแยกห้องแต่ละห้องได้นะ อันนี้คือพื้นที่แค่หนึ่งชั้นนะครับ ซึ่งเขาสามารถเก็บได้สี่แผนที่เผื่อว่าใครอยู่ทาวน์โฮมแล้วมีบ้านสี่ชั้นจะได้ไม่ต้องซื้อหลายเครื่อง ก็แค่ยกขึ้นระหว่างชั้นแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ถามว่าการแบ่งเป็นทีสีเนี่ยมีประโยชน์ยังไง ก็เอาง่ายๆนะครับ อย่างแรกเนี่ยเราสามารถเลือกทำความสะอาดทั้งชั้นได้เลย ถัดมานะก็เลือกทำความสะอาดเฉพาะห้องได้ จิ้มเลือกได้ว่าจะเอาห้องไหนนะ นี่เลยเห็นไหม มันก็จะเป็นลูกศรขึ้นมาอย่างนี้ หรือสุดท้ายเลยจะเลือกเป็นโซน คือเลือกได้เลยว่าจะให้เขาไปทำความสะอาดที่โซนไหน ตอนแรกที่เราบอกไปแล้วใช่ไหมว่าเขาสามารถสแกนแผนที่แล้วก็วิเคราะห์พื้นผิวเป็นสามมิติได้นะครับ ฉะนั้นเขาก็สามารถทำแผนที่เป็นสามมิติได้ด้วย นี่ นี่ก็คือแผนที่ห้องคอนโดของผมนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าเขาสามารถวิเคราะห์ได้นะว่าจุดไหนมีสิ่งกีดขวางคืออะไรบ้าง อย่างอันเนี้ยมีรองเท้าวางไว้อยู่นะครับ การวิเคราะห์วัตถุถือว่ามันทำได้แม่นยำมากนะครับ ผมอยากให้ดูอันนี้ อ่ะ หน้าห้องเนี่ยก็มีรูปรองเท้าใช่ไหมนี่ไง สองคู่ ซึ่งถูกต้องนะ แล้วก็ส่วนตัวกรวยเนี่ย อันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นสิ่งกีดขวาง ซึ่งไม่สามารถระบุได้มันคืออะไร แต่รู้ว่ามันเป็นสิ่งกีดขวาง ซึ่งมันก็ถูกต้องนะครับ หรืออย่างตัวนี้เนี่ย อ่ะ มันเป็นเหมือนเสาเป็นแท่นบางอย่าง ซึ่งมันก็ถูก เพราะเสาอันเนี้ยจริงๆมันคือเป็นขาตั้งที่เอาไว้ใส่พวกไฟแฟลชของผมอะครับ นะ และที่ผมตื่นเต้นมากเลยคืออันนี้ครับ เขารู้จักตาชั่งด้วย คือมันเจ๋งมาก ถ้าถามว่าวิเคราะห์เรามีประโยชน์ยังไง เอาง่ายๆครับ พอเขารู้จักว่าตรงพื้นที่นั้นเป็นยังไง เขาก็จะปรับรูปแบบการทำความสะอาด เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะดูดฝุ่นหรือถูพื้น หรือทำทั้งสองอย่างเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกความแรงได้ด้วยว่าจะดูดฝุ่นแรงแค่ไหน จะถูพื้นขัดแรงแค่ไหนนะครับ แล้วก็เลือกได้ว่าจะให้เส้นทางในการเคลื่อนที่มีรูปแบบประมาณไหน อ่า การใช้งานหลักก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าชอบตั้งค่าแบบละเอียดละเอียดเลยนะ ก็จะมีอีกเยอะเลยนะครับ ก็ขอหยิบเฉพาะที่เด่นนะครับ อย่างแรกคือการการตรวจจับวัตถุแบบเรียลไทม์นะ แล้วก็รองรับการใช้งานในบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงด้วย สามารถตั้งเวลาทำความสะอาดล่วงหน้าได้ ส่วนอันนี้เด็ดมากครับ คือโหมดใช้งานร่วมกับพรมนะครับ ก็เขาจะมีให้เลือกระหว่างการทำงานสามแบบนะครับ อันแรกเลยก็คือว่าถ้าเกิดเจอพรมเนี่ยจะทำการยกชุดถูพื้นขึ้น เพื่อที่ว่าพรมจะได้ไม่โดนน้ำจะได้ไม่แฉะ รูปแบบที่สองจะเป็นการหลีกเลี่ยงนะครับ เขาจะทำการเดินอ้อมหลบพรมนะครับ อันที่สามเนี่ยเป็นการเพิกเฉยไปเลยนะครับ ถ้าเข้าไปในบริเวณพรมเนี่ยเขาจะไม่ยกชุดถูขึ้นนะครับ ที่เขาแบ่งสามรูปแบบอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าพรมมันมีหลายแบบใช่ไหม บางแบบเนี่ยเราอาจจะอยากให้เข้าไปถูได้ อ่า บางแบบเนี่ยคือไม่อยากให้มันโดนน้ำเลย เดี๋ยวมันจะ แฉะมันจะอับอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลือกตามเหมาะสม และถ้าใครวางพรมไว้ส่วนของหน้าบ้าน หรือว่าในโซนรับแขกเนี่ยมันก็จะมีฝุ่นเยอะหน่อยใช่ไหมอันเนี้ยเขามีโหมดที่ชื่อว่า Carpet Boost หรือว่าโหมดที่เพิ่มแรงดูดเวลาเจอพรมนะครับ ก็จะทำให้มันสะอาดมากขึ้น และถ้ามันยังสะอาดไม่พอ ก็มีโหมดที่เป็น Deep Cleaning อีก ก็คือทำแบบสะอาดมากๆเข้าไปเลยนะครับ ส่วนการตั้งค่าของแท่นชาร์จนะครับ หลักๆจะเป็นเรื่องของการตั้งเวลาว่าจะทำความสะอาดอัตโนมัติทุกครั้งที่มีการใช้งาน หรือว่าทำความสะอาดทุกๆกี่นาที อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมมองว่ามันเด็ดมากๆเลยก็คือตัว Off Peak Charging นะครับ Off Peak Charging เนี่ยจะเป็นการเลือกได้ว่าจะชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนไหนนะครับ ก็เอาไว้สำหรับการบริหารค่าไฟ อย่างเช่นว่าบ้านคุณอาจจะติดแผงโซลาร์เซลล์หรือคุณอาจจะอยากชาร์จในเวลาที่คนใช้งานน้อย ซึ่งค่าไฟถูกกว่า ฉะนั้นในเวลาอื่นๆเนี่ยมันจะชาร์จแค่ให้พอใช้งานได้ แต่ชาร์จเต็มเฉพาะเวลาที่เรากำหนดเท่านั้นนะครับ อันนี้ดีมาก อีกอันนึงที่สำคัญมากนะครับก็คือตัว No Go Zone ตัวตัวอย่างง่ายๆ สมมติคุณอยู่คอนโด แล้วก็เผลอเปิดประตูหน้าห้องไว้ ถ้าคุณไม่มี No Go Zone เนี่ย แน่นอนว่าหุ่นยนต์ของคุณเนี่ยมันจะออกไปที่ส่วนกลางไปท่องเที่ยวแน่นอนนะครับ แต่พอมี No Go Zone เนี่ยเราขีดเส้นแล้วว่าตรงประตูเนี่ยหุ่นยนต์ห้ามออกไป ฉะนั้นมันจะแก้ปัญหาพวกนี้ได้ดีมากนะครับ สุดท้ายเลยก็คือตัว Pin and Go แล้วก็เรื่องของการ control ด้วยรีโมทจากตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า นี่เลย เข้าไปข้างใต้หน่อย เมื่อกี้ก็เป็น part ของเรื่องสเปคหรือว่าคุณสมบัตินะครับ ทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมใช้งานจริงเป็นยังไงและรู้สึกยังไงนะครับ ต้องบอกกันเลยว่าผมอยู่ที่คอนโดนะ ฉะนั้นห้องผมเนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์หรือว่าความรกที่ค่อนข้างจะสูงมากๆ เนื่องจากมีอุปกรณ์สำหรับการรีวิวเต็มห้องเลยนะครับ ทีนี้หลายคนก็จะมีคำถามว่าอยู่คอนโดอ่ะ ใช้หุ่นยนต์อย่างเงี้ยมันจะ work เหรอ ส่วนตัวนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเหมาะมากสำหรับการทำงานอะไรที่มันอยู่ข้างใต้ลึกที่เราเข้าไปทำความสะอาดเองได้ยาก อย่างเช่น ใต้โซฟา ใต้เตียง ใต้ชั้นวางของอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือว่าหลังจากที่เขาดูดฝุ่นถูพื้นเนี่ย พื้นมันสะอาดมากๆนะครับ ถ้าเป็นการใช้งานประจำวันของคนทั่วไปอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นคราบฝุ่นผงหรือว่าพวกคราบที่เปื้อนตามในครัวในพื้นในคอนโดอย่างเงี้ย หรือตามบ้านทั่วไปอ่ะ ผมว่ามันเอาอยู่สบายๆเลยนะ ด้วยความอยากรู้ของผมนะครับ ก็เลยเอาพรมที่มันยับๆวางไว้ แล้วก็เอาตัว Roborock S แปด Pro Ultra เนี่ยไปวิ่งเข้าบนพรมที่มันยับๆนี่แหละ ผมอยากรู้ว่ามันจะติดไหม มันจะออกได้ไหม ซึ่ง Roborock S แปด Pro Ultra เนี่ย มันเก่งพอที่จะออกจากพรมที่ยับๆได้ ซึ่งอันเนี้ยผมถือว่ามันเจ๋งมากๆ ถัดมาที่ผมชอบเลยนะครับ ก็คือ เราไม่ต้องมาดูแลเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนฝุ่นอะไรพวกนี้บ่อย เพราะว่าเขาจะทำงาน auto ทำความสะอาดเสร็จปุ๊บก็เอาของเสียต่างๆเนี่ยมาเปลี่ยนเข้าไว้แท่นชาร์จ แล้วก็ตัวเขาเองก็จะพร้อมทำงานรอบใหม่ได้นะ อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบก็คือการกำจัดของเสียครับ พอเขาแยกถังเป็นถังน้ำเสียแล้วก็ถังฝุ่นเนี่ย เวลาเราเอาไปทิ้งอ่ะมันง่าย ผมใช้งานมาประมาณสามสัปดาห์นะครับ สิ่งที่ผมเห็นเลยก็คือว่าไม่มีเส้นผมพันแปรงเลยนะครับ ก็ ลดปัญหากวนใจของเราไปเยอะมากนะครับ อีกอันนึงเลยก็คือว่าตั้งแต่ใช้งานมาเนี่ยไม่เคยมีกลิ่นอับเลย ตัวผ้าเนี่ยแห้งตลอดเวลา ซึ่งมันดีมากๆเลยนะ สุดท้ายเป็นเรื่องของราคาแล้วก็โปรโมชั่นนะครับ ราคาของตัว Roborock S แปด Pro Ultra นะ โปรโมชั่นอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จากราคาเต็ม เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท รับประกันสูงสุด สาม ปีด้วย เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากให้บ้านสะอาด ไม่อยากเสียเวลา ไม่อยากจ้างคน Roborock S แปด Pro Ultra นี่แหละคำตอบสุดคุ้มครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ไปซื้อกันได้นะครับ บ๊ายบาย